สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แอดก็ขออวยพรนะคะ ให้ เอฟ ซี ที่น่ารักของแอดมีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆปังๆตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะคะ ส่วนในคลิปนี้แอดก็ได้ทำการรวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดัง มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานดับหลักร้อยของหญิงลีค่ะ ชุดดับของป้าแมวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดับสิบรักแรกพบ ดับหน่วยบนดอกชบา ส่วนชุดเลขเด็ดก็จะมีของศาลาพักใจค่ะ สิบหน่วยบนของหลวงปู่ชัย @นาย แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ชุดข้อมูลแรกค่ะ ก็จะเป็น สิบ หน่วยบนล่างนะคะ ของหลวงปู่ชัย อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มาเนาะ เลขเก้าก็เข้าไปเลขล่างนะคะ สลากออก แปดเก้า ส่วนเลขสี่ก็ไปออกเลขบนนะคะ สลากออก สี่สี่ ค่ะ สิบ หน่วยบน ส่วนแนวทางงวดนี้ สิบ หน่วยบนล่างของหลวงปู่ชัยก็จะให้เลขสี่ เลขแปด แล้วก็เลขเก้า ส่วนต่อมานะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งชุดของหลวงปู่ชัยค่ะ แต่จะเป็นเลขเน้นล่างของเขานะคะ เน้นไปที่หลักหน่วย ผลงานแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มา เลขเก้าก็เข้าไปเช่นเดียวกันค่ะ สลากออก แปดเก้า นะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ หลักหน่วยล่างของเขานะคะ จะให้เลขหนึ่ง เลขเจ็ด เลขแปด แล้วก็เลขเก้า เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นเด่นบนของแอดชนะพลนะคะ ชุดนี้ของเขาแนวทางงวดที่แล้วให้มาก็พลาดไปหลุดไปเนาะไม่เป็นไรนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดสลากออกห้าสี่สี่ ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นบนของแอดชนะพลจะให้เลขสามเลขสี่เลขห้าแล้วก็เลขเจ็ด ใครชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาก็จะเป็นของ @นาย อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มานะคะก็เข้าไปเพียงแค่เลขเด่นคือเลขแปดเนาะส่วนตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไปค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของ @นายจะให้เลขแปดกับเลขหนึ่ง เจาะชุดสองตัวก็จะมีแปดแปด แปดเก้า แปดหนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง หนึ่งแปด หนึ่งเก้า แล้วก็หนึ่งหนึ่งค่ะ ของ @นายก็เข้าดีเดินดีอยู่เหมือนกันนะคะในส่วนของตัวเจาะเนาะอาประทานโทษค่ะในส่วนของตัวเด่นตัวเจาะก็นานๆเข้าทียังไงแอดก็ขอบคุณของ @นายด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของแอดเอื้อยหล้ากันเลยนะคะอันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นบนของเขาให้เลขเจ็ด เจาะชุดสามตัวก็จะให้ห้าเจ็ดหนึ่ง แปดเจ็ดหนึ่ง แล้วก็เก้าเจ็ดหนึ่ง สองตัวพิกัดบนก็คือเจ็ดหนึ่งนะคะส่วนข้อมูลชุดล่างเลขเด่นให้เลขแปด ตัวเจาะก็จะมีแปดเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็ห้าแปดค่ะ แอดก็ขอบคุณของแอดเอื้อยหล้าด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ผลงานของศาลาพักใจกันเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มานะคะถ้าใครจับได้ก็เข้าไปอยู่เนาะสำหรับเลขแปดเก้าเลขล่างนะคะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้เลขเด่นชุดแรกของเขาจะให้เลขสามกับเลขสี่ ส่วนอีกหนึ่งชุดเลขเด่นก็จะให้เลขเจ็ดกับเลขเก้า ระวังเลขเบิ้ลก็คือสามสาม สี่สี่ เจ็ดเจ็ด แล้วก็เก้าเก้า ส่วนชุดต่อมาจะเป็นเลขตารางของเขาแนวทางงวดนี้ก็ให้เลขสาม เลขสี่ เลขเก้า เลขแปด เลขห้า เลขหก แล้วก็เลขเจ็ด ตัวเลขให้มาก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ลองจับคู่แล้วนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้เนาะ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลง แอดก็ขอบคุณของศาลาพักใจด้วยนะคะ เรามาดูชุดข้อมูลเลขดับกันบ้างนะคะ ชุดแรกก็จะเป็นดับล่างทุกหลักนะคะของ By.ppp แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขสองมา สลากออกแปดเก้าก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของ By.ppp ให้เลขห้า แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับแต้มล่างของเวียงพิง แนวทางงวดนี้ของเขาให้เลขหก ตัวเจาะก็จะมีศูนย์หก หนึ่งห้า สองสี่ สามสาม สี่สอง ห้าหนึ่ง หกศูนย์ เจ็ดเก้า แปดแปด แล้วก็เก้าเจ็ดค่ะ แอดก็ขอบคุณแต้มล่างของเวียงพิงด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่เลขดับของป้าแมวกันเลยนะคะ ชุดแรกจะเป็นดับสิบดอกแก้ว ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาค่ะ ให้เลขห้ามา สลากออกห้าสี่สี่นะคะ หลักสิบออกเป็นเลขสี่ก็ถือว่าผ่าน ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ดับสิบดอกแก้วของเขาให้เลขเก้า ต่อมาจะเป็นดับสิบรักแรกพบ แนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะ อันนี้ให้เลขสามมา สลากออกห้าสี่สี่หลักสิบออกเป็นเลขสี่ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบรักแรกพบของเขาให้เลขเจ็ด ชุดต่อมาจะเป็นดับหน่วยบนดอกชบา แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขหนึ่งมา สลากออกห้าสี่สี่นะคะ หลักหน่วยออกเป็นเลขสี่ก็ถือว่าผ่าน ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ดับหน่วยบนดอกชบาของเขานะคะ ของป้าแมวก็ให้เลขสี่ค่ะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ เลขดับของป้าแมวอยู่ก็สามารถมาแคปเก็บไว้เป็นแนวทางแล้วข้อมูลกันได้เนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของดับหลักร้อยของหญิงลีนะคะ ก็จะเป็นรีวิวผลงานแนวทาง งวดที่ผ่านมาแล้วก็ทั้งปีเลยของเขาที่ให้มานะคะ จะเป็นดับหลักร้อยของหญิงลีก็หลุดไปเพียงแค่หนึ่งงวดเท่านั้นเอง ที่เหลือก็ผ่านมากกว่าหลุดอยู่นะคะ ส่วนแนวทางงวดที่แล้วของเขา ดับหลักร้อยของหญิงลีให้เลขสี่มา สลากออกห้าสี่สี่หลักร้อยออกเป็นเลขห้าก็ถือว่าผ่าน ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ดับหลักร้อยของหญิงลีให้เลขหนึ่ง แอดก็ขอบคุณของหญิงลีด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เนาะเดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้นะคะ ส่วนคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ